สวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่ 6 ตุลาคมก่อนอื่นนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้น จะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่ 6 ตุลาคมครับเลข 5 ตัวออก 1 5 5 3 1 1 5 5 3 1 เลข 3 ตัวบนออก 5 3 1 5 3 1 เลข 2 ตัวบนออก 3 1 3 1 เลข 2 ตัวล่างออก 1 7 1 7 ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่ 6 ตุลาคมครับเลข 5 ตัวออก 1 5 5 3 1 1 5 5 3 1 เลข 3 ตัวบนออก 5 3 1 5 3 1 เลข 2 ตัวบนออก 3 1 3 1 เลข 2 ตัวล่างออก 1 7 1 7 ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่ 6 ตุลาคมครับเลข 5 ตัวออก 1 5 5 3 1 1 5 5 3 1 เลข 3 ตัวบนออก 5 3 1 5 3 1 เลข 2 ตัวบนออก 3 1 3 1 เลข 2 ตัวล่างออก 1 7 1 7 ฟังอีกครั้งนะครับ